สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเทลนะครับผมในตำแหน่ง carry เนาะตอนนี้ก็อยู่ใน rank Supreme ห้าสิบ ดาวนะครับผม โอเค ไปลุยกันเลยนะเพื่อนๆ ค่อนข้างตึงแล้วนะ ผมว่า ฝั่งตรงข้าม ซี ซี ค่อนข้างน้อยนะครับ เวเลสเป็น roam เนาะโอเคได้อยู่ เกมนี้เจอกับโจ๊กนะครับ ชนเลนกับโจ๊กนะ ฝั่งเราฮีโร่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่รู้สึกเหมือนกบจะโดนนะ เรียบร้อยนะครับผม ก็เล่น carry พยายามอย่าตายเยอะนะ save ตัวเองนิดนึงนะครับ กิกซี่มาแล้วนะ โอเคได้อยู่ โอ้โห แล้วผมเสีย flick ด้วยนะ เสียดายมาก เสียดายมาก กบเล่นดีละช็อตเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวรอเพลนิดนึงนะครับ damage เวทฝั่งเราค่อนข้างแรงนะ ผมพูดเยอะไม่ค่อยได้นะ มันมันดึกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โห แล้วเข้าเร็วมาก แต่ผมว่าน่าจะรอด โอเคไบค์มา ไบค์ตัวต้นเกมนะครับ ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ โห เสียดายมากนิดเดียวจริง โอเคได้อยู่ครับผม โห ตันไม่โดนด้วย เสียดายมาก เขาได้มังกรไปนะ เสียดายจริง แลกๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านนิดนึงนะ แต่ถ้า late game ไบค์ค่อนข้างโหดเลยนะครับ มันต้องระวังนิดนึงนะเพื่อนๆ ตายไหม ผมไม่ตายด้วย แต่ได้บูมา เดี๋ยวรับเพื่อนนิดนึงนะ โอเค ได้เป็นหนึ่งนะครับ แต่ผมต้องทิ้งบนเลยนะเพื่อนๆ โจ๊กมา ต่อได้ไหม สวย นี่ก็ขอเวทบูนเอ้ยขอเวทแดงแล้วนะแล้วกันเนาะ หมูไบมาวะไม่มีคนรับผมด้วย ออกนิดนึงนะเพื่อนๆ คือถ้าเราเล่นกับกบต้องเร็วๆหน่อยนะครับสำหรับ carry เนาะมันช้าไม่ได้นะกบมันเล่น teamfight ค่อนข้างเร็วนะ แต่ผมมี flick ละ โอเคได้อยู่ ตอนนี้ใน map หายนะพยายามอย่าลึกนะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีคนเลี้ยงเรานะครับสิ่งสำคัญ carry ก็คืออย่าลึกนะดู minimap เยอะๆนะครับ บนสองนะผมไม่รู้โดนไดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม เหมือนจะโดนไดด้วยนะครับ แล้วได้ด้วยนะประเด็น โอเคสวยครับผม เพื่อนเติมมันค่อนข้างดีนะ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวรอเอาบนเลยนะเพื่อนๆ โอเคได้ล่างด้วยนะ เดี๋ยวเคลียร์กลางนิดนึงนะครับ โอ้โห ผมร่วงว่ะ โอเคแต่เพื่อนได้หมดนะโอเคสวยอยู่สวยอยู่ อิกกี้แม่งแบบ ไวมากนะ ulti อิกกี้ไวมากนะเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้ใช้ได้อีกแล้วนะ โอเคกบลูกสวยโอเคหมดดงสวยงามครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ดาร์ฟแก้มาเนาะเขาเน้นตัว late game นะครับ แล้วไบร์ทเล่นยากแล้วนะผมว่า น่าจะได้กลางปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมได้ได้กลางโอ้คุ้มเลยคุ้มเลยนะครับผม โอเคได้ล่างด้วยโอ้จัดว่าแจ่มนะ รับกันดีมากนะครับผม โดนฮิกกี้ดีเสียดายมาก และเสียฟิกฟรีด้วยนะผม เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ล่างสองนะ บนหนึ่งนะครับ โอเคโผล่สามนะบนโผล่สามนะ จริงๆต้องให้กบไปเช็คพุ่มก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะหายนะ โหแล้วฟอร์เรนเข้า โอเคได้อยู่ ผมไปเอาล่างนิดนึงนะครับ อิกกี้มาด้วย ตายไหมโอเคไม่ตายอิกกี้รอดนะครับ แต่ได้ป้อมล่างนะเพื่อนๆ อิกกี้หย่อนลูกระเบิดมาอีกอะ เล่นกันเป็นระบบมากเลยนะครับสำหรับแรงค์ซูพรีมเนาะ รอนิดนึงครับรอกบนิดนึงนะ โอเคสวยครับผม น่าจะได้บนปะ โอเคกบจะไปเล่นให้นะครับ จริงๆเอาดาร์กก่อนได้นะเอานี้เอาชัวร์นะครับ อาจจะขึ้นไม่ได้นะเพื่อนๆ โอเคได้อยู่นะครับ ถ้าเล่น carry เนี่ยแล้วแบบ roam เป็นกบนี่พยายามตาม roam ไม่ทันนะครับ เพราะเขารวบได้เราต้องเล่นให้เขานะ ถ้าตันได้เราก็จ่าย เจ ซี ซี ช่วยนะครับ เขาดักค่อนข้างสวยเนาะ โอเคได้อยู่ ผมน่าจะได้กลางนะให้คิกซี่โซนให้ เอากลางก่อนครับผมน่าจะได้อยู่ จริงๆเพรีบเล่นเกินนะเมื่อกี้นี้ อันนี้จากใจเลย รีบเล่นเกินไปนะ โอเคแล้วผมมีฟิกด้วยนะประเด็น ไอ้บนน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเดินตามกบนิดนึงครับ น่าจะได้เวเลสอยู่เวเลสค่อนข้างบางนะผมว่า โอเคได้อยู่ครับผม เวเลสประมาทด้วยแหละประเด็น เขาไม่ได้ดับแก้เราเลยนะครับ ตอนนี้ฟอร์เรนหายหายสี่นะ โพหนึ่งนะครับ โอเค โพหนึ่งตรงกลางนะ ฟอร์เรน โอเค ฟอร์เรนอยู่ ได้ไหม ตันต่อเลยนะครับผม พยายาม เค ซี ซี นะเพื่อนๆ โอเค สวยครับผม จบได้ไหมอะ น่าจะจบไม่ได้นะครับ เอาบนต่อแล้วกันเนาะ พิกกี้หย่อนระเบิดไปแล้วด้วย โอเค ต้องถอยแล้วนะครับ ถอยนิดนึงนะ ถอยไปเซตใหม่นะเพื่อนๆ เพราะดาร์กจะเกิดแล้วนะครับ โอเค กบ รอเรียวมะได้นะผมว่า เดี๋ยวช่วยก่อนนะ ต้องรีบนะครับ รีบเบิร์ดนะ จะพลาดตรงนี้หรือเปล่าประเด็น เดี๋ยวยิงตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ไม่มาเนาะ เราดันคลิปค่อนข้างสูงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอแดงเพื่อนนิดนึงนะ กบไปเล่นข้างล่างนะครับ คิกซี่อยู่บนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอรอนิดนึงนะครับ น่าจะปล่อยบนแล้วแหละผมว่า ไปเล่นล่างเอา โอเค บนน่าจะสองตัวดูจากสอง โอเค สวยครับผม น่าจะจบได้แล้วแหละ โอ้แล้วผมโดนวะ โอ้แล้วผมโดนเซิง โอเค หมดเนาะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Tel'Annas นะครับ ค่อนข้างเลือกตัวมาเล่นค่อนข้างยากนะ ก็เลยแบบตามระเบียบนะครับ แล้วลงเป็นเวเลสด้วยนะ ซีซีไม่ค่อยมีนะครับ นี่ก็หวานๆได้เลยดิ โอเค ถือว่าเดือดนะครับผม แรงค์ Supreme นะครับ อื โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Tel'Annas นะครับ ก็ผมอาจจะพูดอะไรไม่เยอะนะเพราะมันดึกแล้วนะเพื่อนๆ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย